สวัสดีค่ะพี่ยุพาวิชิตบุตรมาจากชุมชนบ้านม่าหนิกแล้วก็เป็นคณะกรรมการที่ศูนย์เรียนรู้บ้านม่าหนิกตอนนี้ก็คือเอานำผลิตภัณฑ์ของศูนย์เอามาอบรมเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์ของศูนย์มีอะไรบ้างก็มีอยู่ทั้งหมด6ตัวทั้งหมดก็มี bath gel แล้วก็เซรั่ม
ตัวไหนคะ
bath gel คือตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ สรรพคุณคืออะไรคะ
ค่ะ bath gel เป็นครีมอาบน้ำบำรุงผิวทำให้ผิวชุ่มชื่นคนที่ผิวแห้งก็ใช้ตัวนี้แล้วก็จะทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ
ค่ะ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง
ของกระเจี๊ยบเขียวเป็นตัวหลักเลยค่ะเป็น
อ๋อกระเจี๊ยบเขียว
ใช่กระเจี๊ยบเขียวเป็นกระเจี๊ยบที่ฝักสีเขียวยาวๆที่เขาไว้ทานกับอาหาร
ค่ะ อาหารน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยคะอ๋อ
ใช่น้ำพริกใช่ค่ะแล้วก็มาสกัดเป็นเมือกแล้วเอามาผสม
ค่ะ อืม
เป็นกับสารตั้งต้นแล้วก็เราก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเซรั่มค่ะเซรั่มตัวนี้ ก็นำมาจากทำมาจากกระเจี๊ยบเขียวเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นส่วนผสม
ดียังไงคะถ้าเกิดเราได้ใช้
จาก ตัวเซรั่มนี้ก็คือทำบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเต่งตึง ผิวหน้ามีความชุ่มชื่นมีความสมบูรณ์มีความอ่อนนุ่มอ่อนวัยอ่อนวัยใช่ใช่
อืมอ่อนวัยด้วยใช้แล้วผิวใสอ่อนวัยอา
ใช่ผิวใสอ่อนวัยจ้ะ
ค่ะ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น sleep mask sleep mask ปกติเวลาเขาจะแต่งหน้าเขาจะบำรุงหน้าใช่ไหมเวลาเขาใช้
ค่ะ
sleep mask ตัวนี้ก็คือไม่ต้องล้าง ทาทิ้ง
ทาทิ้งได้เลย
ได้เลยค่ะทั้งคืนได้เลยค่ะไม่ต้องล้างออก
กลางคืนได้เลยใช่ไหม ค่ะ โดยเฉพาะคนที่แต่งหน้าจัดๆอันนี้จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู
ใช่ ใช่ ใช่ฟื้นฟูกับผิวหน้าตัวเองให้คืนความชุ่มชื่นกลับมาเพราะเครื่องสำอางแต่ละตัวมันทำร้ายใบหน้าเรานะบางที
อืม ค่ะ ค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาตัวนี้ก็170 บาท
ไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
ราคาชุมชน
ใช่
คุณภาพแบบ
ครับแก้วค่ะ
คับแก้วเลยสูงสุดเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ จ้าไอ
ค่ะแล้วตัวเซรั่ม
เซรั่ม250นะคะใช่ค่ะ
250 อืมขอดูข้างในได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อาเดี๋ยวเรามาชมข้างในกัน
เดี๋ยวค่ะ ไม่รู้เขาถ่ายรูปเราไหม แกะยากมากเลย250 บาทนะคะ
โอ้ อา โอเค ฝากเพจฝากช่องทางหน่อยค่ะ
จ้ะ ตอนนี้จำหน่ายในช่องทางที่ศูนย์เรียนรู้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ เปิดบูธที่ไหนหรือว่ามีเพจที่ไหนค่ะใช้ที่
ค่ะ เบอร์โทรค่ะ
สั่ง 081 892 4201
โอเค
ถ้าติดตาม
สนใจก็ติดต่อได้เลย
ฝากสนใจจะติดต่อได้ค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ อา หน้าสวยไร้สิวไกลฝ้า
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทำจากพืชธรรมชาติจ้ะ
โอเค